โอ้ สวัสดีค่ะ Papapha นะคะค่ะ วันนี้เราจะมาทำสไลม์กับโต๊ะกันค่ะ เราจะมาลองทดลองทำดูเนาะโลกพัฒนาไปไกลตอนนี้ไม่ต้องใช้ชามไม่ต้องใช้จานอะไรแล้วใช่ไหมคะทำกับโต๊ะเลยนะคะ ถ้าใครอยากดูวันนี้สไลม์ของเราจะออกมาเป็นสีอะไรขอคนหนึ่งไลค์ตามดูกันเลยค่ะตอนแรกนะคะ ให้เราใส่กาวน้ำขุ่นลงไปบนโต๊ะเลยโห ไม่กล้าเทเลยทุกคนเอาจริงอะ ไม่เยอะไม่เยอะ อุ้ยประมาณสักสามช้อน <laughs> ยังไงไม่รู้อ่ะรู้สึกยังไงไม่รู้อ่ะรู้สึกเหมือนจะโดนแม่ด่ายังไงไม่รู้ <laughs> ขั้นตอนต่อไปป้าค่ะจะลองใส่มูสไปกลมๆนะ เราก็จะใส่สีลงไป อ้าน่ารักอ่ะน้องก้อนเมฆของเรา ใส่แค่นี้นะขอใส่ผมเพิ่มอีกนิดนึงได้ปะผมผมผม อ่าอุ้ย โอ้ ฟูมากเจ๊มาเอ้ยน่ารักดี ก็เราต้องทำอะไรที่แบบในถ้วยทำให้เราไม่ได้นะ <laughs> มาเราจะมาเริ่มโคนให้เขาเข้ากันนะมาลองดู ดุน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 รู้สวย อ่านี่เป็นกาแล็กซี่เลยทุกคนแต่เราก็ต้องใช้ไม้พายนี้โอ้เหมือนศิลปะในกล้องนี่คือเหมือนแบบ สีฉูดฉาดมากจ้ะแม่ สีฉูดฉาดถึงขีดสุดนะจ๊ะ นี่แล้วมาดูนะเราไม่ต้องใส่น้ำยาทำสลามเลยจะเป็นไปได้ไหมเดี๋ยวมาลองดูกัน ว้าว เป็นสีม่วงแล้วสวยดีนะแปลกดีด้วยแต่เราต้องหาโต๊ะแบบใหญ่ๆหน่อยนะไม่งั้นมันจะเลอะถ้าเอาโต๊ะแบบโต๊ะเขียนหนังสือนี่ไม่แนะนำเลยนะเพราะว่าถ้าไม่มีน้ำยาทำสลามที่บ้านอาจจะแบบเลอะได้อ่ะเป็นสีม่วงแล้วทุกคนแค่นี้เองนะขั้นตอนต่อไปเราก็จะใส่โชกุบุสึโนโมนาตาลิลงไปนะคะใส่ลงไปเลยจ้าอ้าวเป็นรูปหัวใจเบาๆรักนะจุ๊บๆคนเลยทุกคนคิดว่าจะเป็นไหม Papapha คิดว่ายากอยู่นะ <laughs> ยากอยู่นะที่จะเป็นเลยอะ คลิปเขาไม่ได้ใส่น้ำยาทำสลามมันน่าจะนานอยู่อะเดี๋ยวมันจะแบบแผ่วงกว้างไม่ใช่อะไร <laughs> แผ่วงกว้างไปมากกว่านี้เอ้ยทำอย่างนี้เหมือนอ่าโรตีเลยดูดีดูดีดูดี อ่ะใส่น้ำยาลงไปจ้าว้ายฝายังกลัวคิดดูฟ้า ยังกลัวเกี่ยวไปคนเลยดูซิจะเป็นสลามไหมโห ถ้าเป็นสลามก็ไม่น่าตกใจเท่าไหร่นะ <laughs> เฮ้ยเหมือนโรตีเลยอ่ะอยากกินอ่ะทุกคนกินไส้เค็มหรือไส้หวานคอมเมนต์บ้างนะ
Okay.
ส่วนตัว Papapha ชอบกินแต่ไส้หวานค่ะ ไส้เค็มมันเหมือนมันน้อยไปอ่ะ <laughs> ได้แล้วพี่พาอ่ะใส่ไข่ใส่หมูลงไป ใส่ไข่ใส่หมูก็มาเจ๊พาอุ้ยหนึบขึ้นมาแล้ว ตีวงกว้างไปเยอะกว่าเดิมอีก อันนี้เป็นโรตีสิบบาทนะคะ สองบาทรอก่อน <laughs> เพราะว่าตีวงกว้างไปเยอะมาก <laughs> เละแหละพี่พา เละแหละแต่ว่าเละๆแบบเนี้ย ว้าว เละจริงจังนะจ๊ะเนี่ย วันนี้วันเสาร์ทุกคนไปไหนกันบ้าง อย่าลืมคอมเมนต์บอกบ้างนะ ไปเที่ยวไหน ปาพาไม่ค่อยได้ออกจากบ้านเลย ไม่ได้ไปเที่ยวไหนห้างเฮิงก็ไม่ได้ไปเลยนะคะ ช่วงนี้เก็บตัว นี่เป็นสลามแล้ว ทาดาโอเคค่ะทุกคนนี่เป็นสลามแล้ว ดูดูดูหนึบมากใช้มือนะ ว้ายมันเผือกเผือกมัน <laughs> มันเผือกเผือกมันเหมือนอยู่นะเมื่อกี้นะมะม่วงมะม่วงจริงนะเนี่ยสีม่วงไงมะม่วงสีม่วงจริงจังนะจ๊ะแม่จ๋า โอ้สับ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 เอ้ยเหมือนมะม่วงจริงอันนี้นี่นี่โอ้ ปัดอันนี้ร่วงเลย <laughs> โอ้เลยนะพี่ผาโอ้ นี่เป็นมะม่วงยืดเลยนะคะ สรุปแล้วสูตรนี้ทำสำเร็จนะคะ เยี่ยมไปเลยค่ะ ขอบคุณน้องที่แนะนำมาด้วยนะคะ เรียบร้อยแล้วเนาะฝากติดตามด้วยว่าพรุ่งนี้ปาพาจะเอาอะไรมาทดลองอีกอุ้ยแต่นุ่มมากเลยอะมันนุ่มๆอะเนื้อนุ่มๆมากๆเลย ฝากติดตามด้วยนะคะถ้าในคลิปนี้ปาพาไปแล้วค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่างแน่นอน คลิปนี้ไปแล้วจ้าบ๊ายบายจุ๊บๆอุ้ยดีอ่ะ